สวัสดีครับ กระผม นักศึกษาจิตวิทยาและการแนะแนว สาขาครุศาสตร์ นายภาคิน สัญญา รหัส หกสามหนึ่งสองหนึ่งศูนย์แปดศูนย์สามสาม ในวันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อ ลิลิตยวนฝ่ายนะครับยวนพ่ายนะครับ โดยลิลิตยวนพ่ายนะครับ เป็นวรรณคดีประเภทลิลิตที่แต่งขึ้นเป็นเรื่องแรกของประเทศไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น แต่ไม่ปรากฏชื่อผู้แต่ง ศักราชที่แต่ง และสันนิษฐานแบ่งออกเป็นสองทางกันว่า หนึ่ง กวีนี้แต่งขึ้นเพื่อสดุดีพระเกียรติยศของพระบาทสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถและแต่งขึ้นในสมัยของพระองค์ หรืออาจจะแต่งขึ้นในสมัยของรัชกาลสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองในพศสองพันสามร้อย สองพันสามสิบสี่ ถึง สองพันเจ็ดสิบสอง ลิลิตเริ่มแต่งร่ายดั้นหนึ่งบท และแต่งเนื้อโคลงดั้นบาทกุลชร สองร้อยเก้าสิบสาม บท โดยแบ่งออกเป็นสามตอน คือ หนึ่ง ตอนต้น เป็นการยอพระเกียรติสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ตอนกลาง เป็นพระราชประวัติอย่างย่อ และตอนปลาย เป็นการบรรยายเรื่องสงครามชิงเมืองเชียงชื่น หรือเมืองศรีสัชนาลัย จนได้รับบทบาทของชัยชนะ โดยเนื้อหาของลิลิตจะเป็นดังกลอนที่ขึ้นไว้ในพิพิธภัณฑ์ โดยมีคำแปลกล่าวว่า สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเป็นพระมหากษัตริย์ที่กล้าหาญ ซึ่งในรสพระธรรมรสพระธรรมกล่าวถึงการปราบโยนจนแตกพ่าย ในที่นี้หมายถึงการสงครามกับเมืองเชียงใหม่ พระบาทพระบารมีของพระองค์ปราบได้ทุกทวีปดั่งไฟบรรลัยกัลป์ ทำให้บ้านเมืองนับร้อยอยู่เย็นเป็นสุข หลังจากชนะศึกพระมหากษัตริย์นับร้อยหัวเมืองเข้ามาสามิสมิศักดิ์
สั่ง
ถวายดอกไม้ทอง ขอพระองค์เป็นผู้คุ้มครอง และมอญก็พ่ายแพ้แก่พระองค์ ในวันนี้ผมนายภาคิน แสนปัญญา ขอจบการนำเสนอความรู้เกี่ยวกับลิลิตยวนพ่ายเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ